สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สอง ซึ่งอาคารที่เห็นอยู่ข้างหลังผมนี้นะครับ ก็คืออาคารยูพลาซ่านะครับ ซึ่งเป็นอาคารที่ทางคณะศิลปศาสตร์และศึกษาศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารธุรกิจ ได้ใช้ในการจัดโครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สองนะครับ เราไปดูกันนะครับว่า โครงการของเราเนี่ยมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง เชิญครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ชั้นสามของอาคารยูพลาซ่านะครับเอ่อพี่แตงโมครับเรามาทำอะไรกันที่นี่ครับ
ค่ะ ชั้นสามนะคะก็เป็นชั้นที่เราใช้จัดกิจกรรมโครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียนนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูห้องที่เราจัดกิจกรรมกันเลยค่ะ
ตามมาสิครับ
ตามมาเลยค่ะ นี่นะคะคือห้องที่เราจัดกิจกรรมค่ายรวมพลคนชอบเขียนค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สองมาเลยค่ะ
แล้วนิทานเรื่องนี้มันอยู่ในนิยายนี้ แล้วนิทานเรื่องนี้ มันสอนให้รู้ว่า พอมาเรื่องเรารู้ว่าเขียนเรื่องสั้นแบบว่า ตกใจเลย เพราะเป็นสิ่งที่ไม่เคยเจอมาก่อน พวกเรานี่หมายความว่าเราเตรียมพร้อมมาจากบ้านแล้วใช่ไหมว่ามาเขียนเรื่องสั้น พวกนี้พวกตัวติดไอ ใครเคยได้ยินคำว่าเรื่องสั้นบ้าง ได้ยินนะเคยได้ยินน่ะเคยได้ยิน อ่าหลายคนได้ยินใครไม่เคยได้ยินนะ เอาทุกคน ทุกคนเคยได้ยินคำว่าเรื่องสั้น ใครเคยอ่านเรื่องสั้น อ่านนะโอ้จะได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 ้ใครไม่เคยอ่านเลย ยกมือได้นะไม่เป็นไร คือที่พูดเนี่ยเพื่อประเมินว่าผมจะพูดแค่ไหนอย่างไร
รถตุ๊กตุ๊กพร้อม รถตุ๊กตุ๊กพร้อม สามสี่เอ้ารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถเลี้ยว เอารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา ช้างกระตุกช้างกระตุกช้างกระตุกเอ้าช้างกระตุกช้างกระตุกช้างกระตุกเอ้ารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถเลี้ยวสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวารถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาเอ้าช้างกระตุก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 ช้าง
ค่ะวันนี้นะคะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกนะคะของน้องๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียน
ครั้งที่สอง
ค่ะวันนี้นะคะน้องอะไรคะ
น้องแม่บัวค่ะ
จากที่ไหนคะ
จากมหาใหญ่ค่ะคณะศิลปศาสตร์และศึกษาศาสตร์นะคะสาขาภาษาไทยเพื่อการศึกษาธุรกิจค่ะ
น้องรู้สึกยังไงบ้างคะได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากค่ะเพราะว่ามีท่านวิทยากรที่มีชื่อเสียงในการเขียนนะคะในการแต่งบทประพันธ์นะคะหลายท่านค่ะที่ได้มาให้ความรู้เรานะคะแล้วก็ได้ทักษะใหม่ๆในการใช้คำในการใช้เอ่อในวิธีการแต่งใหม่ๆอะค่ะ
ค่ะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของน้องๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สองค่ะน้องอะไรคะ
ใบเตยค่ะมาจากโรงเรียนเตรียมบัณฑิตพิชาลัยค่ะ
ค่ะวันนี้รู้สึกอย่างไรบ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ได้ความรู้เรื่องการเขียนบทกวีแล้วก็เรื่องสั้นมากมายเลยนะคะ
สำหรับตอนนี้นะครับผมก็ได้มาสัมภาษณ์นะครับอาจารย์ผู้เข้าร่วมโครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียนนะครับครั้งที่สองครับอาจารย์ตูนครับวันนี้นะครับเราก็ได้มาค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สองแล้วอาจารย์รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ค่ะรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากเลยนะคะที่ในครั้งนี้ค่ายรวมพลจัดมาเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะจากปีที่แล้วมาจนถึงวันนี้ก็ถือว่ารวดเร็วมากแล้วก็เด็กๆมีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทุกคนก็ตั้งใจในการที่จะทำผลงานของตนเอง
มาสัมภาษณ์วิทยากรนะคะที่ให้ความรู้ในค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สองค่ะก็คือ
ครั้งที่สอง อ่า
คุณการปิ่นนาศรัทธานะคะแล้วก็คุณดวงแก้วกัลยาค่ะ
ครับ
ค่ะอยากทราบว่าทำไมถึงอยากจะมาอาชีพเป็นนักเขียน
อืม ก็คืออย่างแรกก็คืออิสระดี ไม่มีเจ้านาย ไม่มีสังกัด อย่างที่สองก็คือว่าเราได้แสดงออกในสิ่งที่เรารู้สึกในสิ่งที่เราคิด ทางสังคม อืมได้อย่างอิสระนั่นแหละนะคือพอเราพบเรื่องราวอะไรต่างๆในสังคมใช่ไหมเรามีความรู้สึกเราก็ไม่รู้จะพูดจะระบายอะไรให้ใครฟัง เราก็ใช้ตัวหนังสือเป็นตัวระบายก็เหมือนกับเวลาคนทั่วไปที่เขาเขียนบันทึกมีความเศร้าอะไรก็เขียนบันทึกลงในสมุดนั้นพอบันทึกเสร็จก็สบายใจใช่ไหมไม่มีใครอ่านก็อ่านเอง แต่ว่านักเขียนเนี่ยก็คือพอเราเขียนแล้วเราก็ให้ คนทั่วไปอ่าน มันได้ระบายความทุกข์ด้วยในคนทั่วไปรับรู้ด้วย ผมก็เลยมาเลือกอาชีพนี้
ค่ะส่วนของพี่ดวงแก้วเนี่ยพี่ดวงแก้วชอบอ่านหนังสือตั้งแต่เด็กๆค่ะชอบอ่านหนังสือทีนี้พออ่านมากๆมันก็มีความรู้สึกว่าอยากจะเขียนนะคะพออยากจะเขียนก็เริ่มเขียนเริ่มเขียนตั้งแต่ป หกค่ะก็ก็เขียนมาเรื่อยๆปิดเทอมก็เขียนเรื่อยๆจนจนกระทั่งเอ่อ วันหนึ่งก็มีความรู้สึกว่า สิ่งที่ฝันอยากจะเป็นเนี่ยก็คือการเขียนหนังสือนี่แหละค่ะเพราะว่าเขียนแล้วมันทำให้เรามีความสุขจริงๆแล้วก็ได้อยู่ในโลกที่ที่เราจินตนาการขึ้นมาเองแล้วก็เหมือนอย่างที่พี่กาลีบอกว่าการเขียนหนังสือมันทำให้เราได้มีความสุขแล้วขณะเดียวกันมันก็ได้เยียวยา จิตใจเราด้วยบางทีเรามีความทุกข์มีความเศร้าการเขียนออกมาเป็นถ้อยคำมันก็จะทำให้ความทุกข์ความเศร้าเหล่านั้นแบบเบาบางลงไป ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็คิดว่าเป็นอาชีพที่เหมาะกับตัวเองด้วยเพราะว่าชอบอยู่เงียบๆชอบคิดชอบฝันจินตนาการไปเรื่อยๆ
วันนี้นะคะเรามาสัมภาษณ์อาจารย์ปุ๊นะคะหนึ่งในผู้รับผิดชอบโครงการค่ายรวมพลคนชอบเขียนครั้งที่สองค่ะอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ก็ดีใจนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่ เปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้มาทำกิจกรรมดีๆร่วมกันในเรื่องของผู้ที่สนใจในเรื่องของการเขียนนะคะแล้วก็การอ่านถือว่าโครงการนี้เป็น จุดมุ่งหมายที่จะสนับสนุนให้นักเรียนที่มีความชอบทางด้านนี้ได้ได้มีโอกาส เริ่มต้นตัวเองแล้วก็ได้ทดสอบ ความสามารถของตัวเองว่าตัวเองมีความสามารถเพียงพอที่จะ เขียนงานหรือเปล่านะคะก็ก็คือก็ดีใจภูมิใจถือว่าเป็นโครงการหนึ่งที่ช่วยสืบสานวัฒนธรรมในเรื่องของการ อนุรักษ์หรือว่ารณรงค์ในเรื่องของการใช้ภาษาของเราได้อีกทางหนึ่ง
ค่ะอยากให้อาจารย์ฝากถึงน้องๆที่เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ค่ะว่าสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างไรบ้าง
ค่ะก็ ก็ขอให้ นักเรียนนักศึกษาที่เข้าร่วมโครงการนะคะก็เราจุดจุดฝันให้ให้กับพวกเราแล้วก็หลังจากนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนที่จะดำเนินชีวิตหรือว่าดำเนิน เรื่องราวในเรื่องของการเขียนของตัวเองต่อไปค่ะแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำแล้วก็ แล้วก็ชอบ
ครับไว้นะครับแล้วก็นำไปบอกต่อต่ออาจารย์รุ่นน้องนะครับ พี่เบิร์ดเพิ่มเสียงหน่อย
สามสี่ ห้าหก
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตรึงตรา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญากันไว้อย่างไร เพราะความรักติดตรึงห่วงใย ด้วยใจผูกพันมั่นคง
ดำจัง
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง ตรึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร ก็ให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี โอ้เพื่อนเอ๋ยเราร่วมสนุกกันมา
ต้องไว้ด้วย
เวลา
เราศิลปศาสตร์เราไม่มาฝึกฝน รวมรวมใจทุกคนเพื่อมวลชนเพื่อแผ่นดิน